แม่นบ่บ่แม่นบ่เอาดีๆบ่แม่น บ่แม่น มึงรู้จักไอ้สร้างว่าเขาไปเหมือนกันแล้วนะสมหาเนี่ย มันบ่กล้าเข้าไป โอ้ยสู้ยางเล่นขี่รถอยู่ บักเดียวบักนี่นะว่าท่านบักมากสักคำแบบโอเค อันนี้บอกว่าหมูนั่นว่า มันยังไม่ได้รู้อย่างเรื่องนี้บางครั้งว่า บอกมัน ผู้นำแต่ละประเทศ สองคน แต่ที่นี่กูบ่รู้ว่า มันมีจากประเทศ ที่เขาเห็นไว้ กูให้สู้ตัดสินใจคือว่า ประเทศนั่น เดี๋ยว สองล้านสามล้าน ดูสิ เมื่อมีประชากร ถือได้ว่าเป็นประเทศ เมื่อมีประชากรตั้งแต่ แปดล้านคนหรือเปล่าแปดล้านคนปะ กูต้องตอบเลยดิแปดล้านคนปะแปดล้านคนปะแปดล้านคนแปดล้านคนปะอ่า ถือได้ว่าเป็นหนึ่งประเทศอ่านั่นแหละ ผู้นำประเทศละสองคน ผู้นำประเทศละสองคนอ่า จดไว้ ลงทุนนำกันหมด กูไม่มีเงินหรอกแต่กูลงทุนแบบเอาเหี้ยวแห้งให้นะอ่า การสื่อสารโทรคมนาคมทั่วโลกครับ ประเทศไทยมีอยู่สองคนครับ มีผมครับ พ่อ พี่ไผ่ แล้วก็ หัวหน้าใหญ่ผมครับ หัวหน้าใหญ่เรา ครับ ครับ อาร์ สิบเวลามึงกดเห็นไหม มึงเขียนมึงพิมพ์ตัว R ตัวสิบ Enter มึงเห็นหน้าแล้วมันเต็มเลยนะแค่นั้นแหละกูสร้างตัวนี้